เอ็ดเวิร์ด ซาอิด บทเรียนแห่งความเข้าใจข้ามวัฒนธรรม สวัสดีผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับ เอ็ดเวิร์ด ซาอิด นักคิด นักวิชาการ และนักเขียนผู้ทรงอิทธิพลคนหนึ่งของโลก ผู้ซึ่งงานของเขาได้เปลี่ยนแปลงวิธีที่เรามองโลก และความสัมพันธ์ระหว่างวัฒนธรรมตะวันตกและตะวันออก เอ็ดเวิร์ด ซาอิด เกิดเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ในครอบครัวคริสเตียน เขาเติบโตมาท่ามกลางความขัดแย้งและการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในตะวันออกกลาง ประสบการณ์ในวัยเด็กที่ต้องย้ายถิ่นฐาน และอยู่ระหว่างวัฒนธรรมที่แตกต่าง ทำให้เขามีมุมมองพิเศษต่อโลก เป็นคนที่อยู่ระหว่างสองโลก ไม่เป็นส่วนหนึ่งของที่ใดอย่างสมบูรณ์ ซาอิดได้รับการศึกษาที่มหาวิทยาลัยปรินตันและฮาร์วาร์ด ก่อนจะมาเป็นศาสตราจารย์ที่มหาวิทยาลัยโคลัมเบีย เขาสร้างชื่อเสียงโด่งดังจากหนังสือ Orientalist ซึ่งตีพิมพ์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด งานชิ้นนี้ชี้ให้เห็นว่า ภาพของตะวันออกที่ปรากฏในงานศิลปะ วรรณกรรม และสื่อตะวันตก มักเป็นภาพที่บิดเบือนสร้างความเป็นอื่น และมีอคติ สิ่งที่ทำให้ซาอิดพิเศษ คือความสามารถในการยืนอยู่ระหว่างโลก และวัฒนธรรมที่แตกต่าง และมองเห็นสิ่งที่คนที่อยู่ในวัฒนธรรมเดียวอาจมองไม่เห็น บทเรียนสำคัญจากชีวิตของเขา คือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับความซับซ้อน และความขัดแย้งในตัวเอง แทนที่จะพยายามลดทอนตัวเอง ให้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของอัตลักษณ์เดียว นอกจากงานวิชาการ ซาอิดยังเป็นนักเคลื่อนไหวเพื่อสันติภาพ แม้จะเผชิญกับการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากทั้งสองฝ่าย เขายังคงยืนหยัดในจุดยืนที่สมดุลและสร้างสรรค์ ซาอิดยังเป็นนักดนตรีคลาสสิกที่มีพรสวรรค์ และได้ร่วมก่อตั้งวงดุริยางค์ โครงการนี้นำเยาวชนจากทั้งสองฝ่ายของความขัดแย้งมาร่วมบรรเลงดนตรีด้วยกัน เป็นสัญลักษณ์ของความหวัง และการเอาชนะความแตกแยก ผ่านศิลปะและวัฒนธรรม แม้จะป่วยด้วยโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวเป็นเวลากว่า สิบ ปี ซาอิดยังคงทำงานอย่างไม่หยุดยั้งจนกระทั่งเสียชีวิตในปี สองพันสาม เขาทิ้งมรดกทางความคิดที่ยังคงมีอิทธิพลต่อวงการวิชาการและวัฒนธรรมทั่วโลก บทเรียนที่เราสามารถเรียนรู้จากชีวิตของเอ็ดเวิร์ด ซาอิด การเป็นคนชายขอบหรืออยู่ระหว่างวัฒนธรรมสามารถเป็นจุดแข็งได้ ให้เรามองโลกในมุมที่คนอื่นมองไม่เห็น การท้าทายความเชื่อที่ยึดถือกันมานาน แม้จะสร้างความไม่พอใจให้คนหมู่มาก ก็เป็นสิ่งจำเป็นในการก้าวไปข้างหน้า ศิลปะและวัฒนธรรมสามารถสร้างสะพานเชื่อมระหว่างฝ่ายที่ขัดแย้ง และช่วยให้เราเห็นความเป็นมนุษย์ในกันและกัน แม้เผชิญกับความเจ็บป่วยและอุปสรรค เราสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย และสร้างผลงานที่จะอยู่ยาวนานเกินกว่าชีวิตของเรา ไม่มีใครมีอัตลักษณ์เดียวโดยสิ้นเชิง เขาสอนเราให้ยอมรับความซับซ้อนในตัวเราและผู้อื่น เปิดใจกว้างต่อมุมมองที่แตกต่าง และกล้าที่จะตั้งคำถามกับสิ่งที่เรารู้หรือเชื่อว่ารู้ ในโลกปัจจุบันที่เต็มไปด้วยความแตกแยกและอคติ บทเรียนจากเอ็ดเวิร์ด ซาอิดแสดงให้เราเห็นว่าการเข้าใจตนเอง เข้าใจผู้อื่น และการมองเห็นความซับซ้อนของโลก คือกุญแจสำคัญสู่การอยู่ร่วมกันอย่างสันติและสร้างสรรค์